กับหัวข้อนะคะในปีหน้าเขาจะกลับมาไหมนะคะ The Chariot นะคะแทนราศีกรกฎนะคะแล้วก็ The Star นะคะเป็นพลังงานของคนราศีกุมภ์ได้นะคะแล้วก็ Six of Cups นะคะเอ่อคนรักเก่านะคะถ้วยนะคะเอ่อเป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกได้นะคะนี่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Six of Wands นะคะเอ่อกงล้อโชคชะตานะคะเอ่อขึ้นอยู่กับโชคชะตานะคะในปีหน้านะคะเขาจะกลับมาหาคุณไหมมีเกณฑ์กลับมานะคะ The Chariot ของเอ่อการเดินทางมาหานะคะแล้วก็ยิ่งมีไพ่หกถ้วยด้วยนะคะ เป็นไพ่ของคนรักเก่านะคะ ก็เขาก็จะวนกลับมานะคะ ทีนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งในเอ่อด้านหน้าที่การงานแล้วก็ความรักนะคะเขาจะวนกลับมาหาคุณนะคะ เพราะว่าคุณยังช่วยเยียวยาจิตใจเขาได้นะคะแล้วเขาก็เอ่อนึกถึงคุณอยู่เสมอนะคะ The Star ก็คือคุณก็อาจจะเอ่อทำงานพวกเอ่อยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์หรือว่าพวกอินฟลูเอนเซอร์ได้นะคะก็โดดเด่นเป็น The Star นะคะอาจจะเป็นนักร้องอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะที่ต้องทำงานหน้าแสงสีนะคะแล้วก็ Seven of Cups นะคะมาขยายหมายความว่าเออเขาอาจจะตอนนี้นะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำนะคะในในในปีหน้านะคะ หรือการที่เขาวนกลับมาค่ะขึ้นอยู่กับกงล้อโชคชะตาด้วยหรือด้วยหน้าที่การงานมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องเออเกี่ยวพันกันนะคะ Seven of Cups นะคะก็จะหมายถึงว่าอาจจะหมายถึงเอ่อจะต้องเลือกหลายสิ่งทำหลายสิ่งนะคะ หรือคุณอาจจะตกเป็นหนึ่งตัวเลือกของเขาก็ได้นะคะถึงแม้เขาจะกลับมาเพราะโชคชะตาหรือว่าคุณเป็นคนรักเก่าเขาก็ตามนะคะ แต่ว่ามันมีไพ่ Seven of Cups มาขยายค่ะไพ่นี้นะคะถ้าในด้านของความรักจะหมายความว่าเขามีตัวเลือกอยู่หลายคนพอสมควรเลยนะคะก็คือหนึ่งในเจ็ดเนี่ยค่ะยังไงก็ดูดีๆแล้วกันนะคะถึงแม้เขาจะกลับมานะคะแต่ว่าคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะกับเอ่อคนใหม่ๆเหมือนกันนะคะเพราะว่า Six of Wands อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ในปีหน้าได้นะคะ ก็ลองรอคนใหม่ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ